ค่ะเรียนท่านอาจารย์ที่เคารพนะคะ ดิฉันนางปาริชาติเกียรตินอกนะคะ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะในวันนี้ขออนุญาตนำเสนอบทความวิจัยนะคะ เรื่องกระบวนการพัฒนาสมรรถนะผู้บริหารสตรีของสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ค่ะสำหรับความเป็นมาของการทำวิจัยนะคะ บทบาทของสตรีไทยนะคะ ได้มีบทบาทเพิ่มมากขึ้นนะคะ สตรีได้รับความเสมอภาคในทั้งด้านการศึกษานะคะ ด้านการทำงานนะคะ โดยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ยก็ได้กำหนดมาตราที่ที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ บอกว่าบุคคลที่เป็นบุคคลทั่วไปนะคะ จะย่อมมีมีความเสมอภาคในด้านกฎหมาย มีสิทธิและเสรีภาพ แล้วก็ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายอย่างเท่าเทียมกันนะคะ ไม่ว่าชายหรือหญิงจะมีสิทธิเท่าเทียมกันค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะ สตรีก็ก็เริ่มมีโอกาสนะคะ ทางด้านการศึกษาเท่าเทียมกับบุรุษนะคะ มีความคิดเห็น มีการแสดงความคิดเห็น มีการประกอบอาชีพนะคะ แล้วเริ่มมีการเป็นผู้นำมากขึ้นด้วยนะคะ โดยสตรีเองนะคะ ก็จะมีจุดแข็งที่มีความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ มีความเป็นมีคุณธรรม ละอายต่อการคอร์รัปชันนะคะ มีความละเอียดอ่อน แล้วก็มีความรอบรู้ลึกซึ้งเข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์นะคะ ตรงนี้จึงสามารถที่จะใช้แรงจูงใจนะคะ เพื่อส่งผลให้ผู้ตามนะคะ มีความพึงพอใจในการทำงานด้วย แต่ก็ยังขาดความแข็งแกร่งทางจิตใจ ซึ่งเป็นจุดอ่อนตรงนี้ของสตรีบ้างนะคะ ข้อจำกัดดังกล่าวที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ สตรีก็สามารถมีการพัฒนาตนเองนะคะ เพื่อที่จะให้มีสมรรถนะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านความรู้ทักษะนะคะ สามารถปฏิบัติงานได้อย่างโดดเด่นกว่าคนอื่นในสถานการณ์ที่หลากหลายนะคะ ซึ่งเกิดจากการแรงผลักดันอุปนิสัยจากภาพลักษณ์ภายในนะคะ ทักษะทางสังคมหรือแม้แต่กระทั่งภาพลักษณ์ของตัวเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ผู้วิจัยจึงสนใจที่จะศึกษาแล้วก็พัฒนานะคะ แล้วก็ควรมีแนวทางในการที่เป็นกระบวนการพัฒนาสมรรถนะของผู้บริหารสตรีได้อย่างชัดเจน แล้วก็เฉพาะเจาะจงที่เหมาะกับสตรีจริงๆนะคะ ดังนั้นจึงสนใจที่จะศึกษากระบวนการพัฒนา กระบวนการพัฒนาสมรรถนะผู้บริหารสตรีของสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ โดยการทำวิจัยในครั้งนี้นะคะ เป็นการถอดบทเรียนจากประสบการณ์ในการบริหารสถานศึกษาของผู้บริหารสตรีที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศในจังหวัดนครราชสีมานะคะ แล้วก็นำผลการวิจัยนะคะ ที่ได้มาเป็นองค์ความรู้ที่ผู้บริหารสตรีสามารถนำไปใช้ในการพัฒนาตนเอง พัฒนาสมรรถนะของตนเอง แล้วก็นำไปใช้ในการบริหารสถานศึกษาเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติที่เป็นเลิศต่อไปค่ะ วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ เพื่อศึกษาองค์ประกอบของสมรรถนะของผู้บริหารสตรีค่ะ และเพื่อเสนอเป็นกระบวนการพัฒนาสมรรถนะผู้บริหารสตรีของสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ซึ่งการจัดทำวิจัยในครั้งนี้นะคะเราก็คาดหวังว่านะคะผลของการทำวิจัยจะได้องค์ประกอบของสมรรถนะผู้บริหารสตรีค่ะ อีกทั้งยังทราบแนวทางในการพัฒนาสมรรถนะของสตรีนะคะที่เป็นผู้บริหารสถานศึกษา สู่ความเป็นเลิศนะคะในจังหวัดนครราชสีมาอีกด้วย ได้กระบวนการพัฒนาค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะผู้บริหารสตรีสามารถนำสมรรถนะผู้บริหารสตรี และแนวทางในการพัฒนาสมรรถนะผู้บริหารสตรี เพื่อเป็นการพัฒนาตนเองพัฒนางานเพื่อให้ผลงานนั้นมีคุณภาพสู่การปฏิบัติที่เป็นเลิศอีกด้วยค่ะ กรอบแนวคิดของการวิจัยนะคะ ในกรอบแนวคิดตรงนี้นะคะจะแบ่งเป็นองค์ประกอบนะคะแล้วก็เป็นกระบวนการนะคะ ซึ่งองค์ประกอบสมรรถนะของผู้บริหารสตรี ตรงนี้นะคะจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ สี่ด้านได้แก่ การมีวิสัยทัศน์ การมุ่งผลสัมฤทธิ์ การสื่อสารและจูงใจ แล้วก็มีคุณธรรมจริยธรรม ซึ่งได้มาจากการสังเคราะห์หลักการแนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับสมรรถนะของผู้บริหารสตรีค่ะ แล้วก็ได้มาจากแนวทางในการพัฒนาสมรรถนะของผู้บริหารสตรีค่ะ ที่เป็นผู้บริหารสถานศึกษา ที่มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศนะคะ หลังจากที่ได้องค์ประกอบแล้วก็จะนำมาสร้างนำมาเสนอเป็นกระบวนการพัฒนาสมรรถนะผู้บริหารสตรีของสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศค่ะ ซึ่งเป็นกระบวนการ พี ดี ซี เอ นะคะ หลังจากนั้นก็เป็นการยืนยันกระบวนการพัฒนาสมรรถนะผู้บริหารสตรีของสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศโดยผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ ขอบเขตของการทำวิจัยนะคะ การทำวิจัยในครั้งนี้ได้แบ่งขอบเขตในการดำเนินงานเป็นสองระยะ โดยระยะที่หนึ่งนะคะจะเป็นการศึกษาองค์ประกอบสมรรถนะของผู้บริหารสตรีค่ะ โดยขั้นตอนที่หนึ่งก็จะได้เป็นองค์ประกอบของสมรรถนะผู้บริหารสตรี แล้วก็ในขั้นตอนที่สองจะเป็นแนวทางการปฏิบัติที่สอดคล้องกับกระบวนการพัฒนาสมรรถนะผู้บริหารสตรีของสถานศึกษานะคะในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ส่วนในระยะที่สองเป็นระยะของการเสนอกระบวนการพัฒนาสมรรถนะผู้บริหารสตรีสู่ความเป็นเลิศในจังหวัดนครราชสีมานะคะ ในระยะนี้ก็จะมีอยู่สองขั้นตอนในการดำเนินงานนะคะ ในขั้นตอนแรกก็จะเป็นการร่างกระบวนการพัฒนาสมรรถนะผู้บริหารสตรีค่ะ ส่วนขั้นตอนที่สองจะเป็นการยืนยันกระบวนการพัฒนาสมรรถนะผู้บริหารสตรีค่ะ โดยในระยะที่หนึ่งนะคะ ขออธิบายวิธีการดำเนินการวิจัยดังนี้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ผู้วิจัยได้ศึกษาเอกสารแนวคิดหลักการและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับองค์ประกอบของสมรรถนะผู้บริหารสตรีค่ะ ตรงนี้นะคะจึงได้มาซึ่งองค์ประกอบสมรรถนะผู้บริหารสตรีที่กล่าวมาในกรอบแนวคิดเมื่อสักครู่นี้นะคะ สี่ด้านก็คือมีวิสัยทัศน์ มุ่งผลสัมฤทธิ์ สามารถสื่อสารและจูงใจ แล้วก็มีคุณธรรมจริยธรรมค่ะ จากองค์ประกอบตรงนี้นะคะนำไปสู่ขั้นตอนที่สองนะคะ ได้มีการสร้างเป็นแบบสอบถามนะ เอ้ย เป็นขออภัยค่ะ เป็นแบบสัมภาษณ์นะคะ โดยขั้นตอนของการ เป็นแบบสัมภาษณ์ในการสัมภาษณ์ที่จะได้แนวทางในขั้นตอนที่สองนี้นะคะ ก็จะเป็นการศึกษาการปฏิบัติที่สอดคล้องกับกระบวนการพัฒนาสมรรถนะผู้บริหารสตรีของสถานศึกษา สู่ความเป็นเลิศในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ โดยผู้วิจัยได้นำแบบสอบถามแบบสัมภาษณ์นะคะ ไปสู่ผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งได้แก่ผู้บริหารสตรีที่อยู่ในสังกัดประถมศึกษาหนึ่งคน มัธยมศึกษาหนึ่งคน การศึกษาเอกชนหนึ่งคน แล้วก็เป็นผู้บริหารสตรีของการศึกษานอกระบบอีกหนึ่งคนค่ะ ซึ่งผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสี่ท่านนี้ได้ มีผลงานที่เป็นประจักษ์และเป็นเลิศนะคะ โดยใช้เครื่องมือแบบสัมภาษณ์กึ่งโครงสร้างค่ะ ตรงนี้จะได้แนวทางการปฏิบัติที่สอดคล้องกับกระบวนการพัฒนาสมรรถนะผู้บริหารสตรีของสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศค่ะ ในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ส่วนในระยะที่สองนะคะ หลังจากระยะที่หนึ่งที่ได้แนวทางการปฏิบัติในการพัฒนาสมรรถนะของผู้บริหารสตรีแล้ว ในระยะที่สองจะเป็นการเสนอกระบวนการพัฒนาสมรรถนะผู้บริหารสตรีสู่ความเป็นเลิศในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ โดยขั้นตอนที่หนึ่งจะเป็นการร่างกระบวนการพัฒนาสมรรถนะผู้บริหารสตรีของสถานศึกษา สู่ความเป็นเลิศนะคะ โดยใช้เครื่องมือแบบบันทึกการร่างกระบวนการพัฒนาสมรรถนะผู้บริหารสตรีค่ะ ซึ่งการร่างกระบวนการตรงนี้นะคะ จะเป็นการวิเคราะห์เนื้อหาจากข้อมูลที่ได้จากการสัมภาษณ์ผู้บริหารสตรีทั้งสี่ท่านในขั้นตอนที่หนึ่งที่กล่าวมาขั้นต้นนี้นะคะ ทีนี้พอได้ร่างกระบวนการเสร็จแล้วจะเป็นการยืนยันกระบวนการในขั้นตอนที่สองค่ะ ซึ่งการยืนยันกระบวนการสมรรถนะยืนยันกระบวนการการพัฒนากระบวนการพัฒนาสมรรถนะของผู้บริหารสตรีของสถานศึกษานะคะ ก็จะใช้แบบสอบถามแบบเป็นการยืนยันกระบวนการค่ะ ซึ่งยืนยันกระบวนการโดยผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดห้าท่านนะคะ ซึ่งได้แก่ผู้บริหารสถานศึกษาที่มีผลงานที่เป็นเลิศสองท่านค่ะ ศึกษานิเทศนะคะชำนาญการพิเศษหนึ่งท่าน แล้วก็นักวิชาการในสถาบันอุดมศึกษา แล้วก็ผู้บริหารระดับเขตพื้นที่การศึกษาหนึ่ง หนึ่งท่านค่ะ หลังจากยืนยันกระบวนการตรงนี้นะคะ ก็จึงได้กระบวนการที่เป็นกระบวนการพัฒนาสมรรถนะผู้บริหารสตรีของสถานศึกษา สู่ความเป็นเลิศในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ สำหรับผลของการวิจัยนะคะ ขออนุญาตนำเสนอผลของการวิจัยเป็นสองช่วงนะคะ ช่วงแรกนะคะ ผลของการวิจัยที่ได้ก็คือได้องค์ประกอบสมรรถนะของผู้บริหารสตรีนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยสี่องค์ประกอบค่ะ คือมีวิสัยทัศน์ มุ่งผลสัมฤทธิ์ สื่อสารและจูงใจ แล้วก็มีคุณธรรมจริยธรรมค่ะ ที่เป็นเช่นนี้นะคะ ก็อาจจะเนื่องมาจากว่าสมรรถนะเป็นความสามารถที่อยู่ในตัวบุคคลนะคะ ที่แสดงออกมาให้เห็นนะคะ โดยจะต้องมีวิสัยทัศน์ มีผลสัมฤทธิ์ มีการสื่อสารที่จูงใจได้ แล้วก็ต้องมีคุณธรรมจริยธรรมนะคะ โดยผู้บริหารสตรีนะคะ ก็ต้องเป็นเป็นผู้ที่มีสมรรถนะทั้งสี่ด้านนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภูมิธรรม ภูมิรู้ แล้วก็ภูมิฐานนะคะ ส่วน ส่วนสมรรถนะทั้งสี่ด้านนี้ก็จะมีแนวทางนะคะที่ได้จากการสัมภาษณ์ผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ซึ่งการมีวิสัยทัศน์นะคะผู้ผู้บริหารสตรีจะมีการพัฒนาวิสัยทัศน์ก็คือเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในการกำหนดทิศทางได้ชัดเจนอย่างเป็นมาตรฐานนะคะ แล้วก็วิสัยทัศน์นั้นต้องมาจากการมีส่วนร่วมจากทุกคน มีการสวอตนะคะ วิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนปัญหาแล้วก็อุปสรรคขององค์กรเพื่อที่จะสร้างวิสัยทัศน์มา นำไปสู่การมุ่งผลสัมฤทธิ์นะคะ ซึ่งผลสัมฤทธิ์นี้จะเป็นการกำหนดตัวชี้วัดที่ชัดเจนทุกด้าน มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ผู้บริหารสตรีต้องเป็นผู้นำนะคะ มีความรู้ความเข้าใจ จัดโครงสร้างการบริหารงานได้ มีการนิเทศแบบกัลยาณมิตรด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็ต้องมีการสื่อสารแล้วก็จูงใจให้กับบุคลากรนะคะ มีการสื่อสารที่ชัดเจนเด็ดขาด ต้องมีความหนักแน่น สามารถโน้มน้าวใจ มีความจริงใจนะคะ มีรางวัลสำหรับ บุคลากรนะคะ มีการดึงดูดจูงใจเพื่อที่จะให้มาทำงานด้วยกันได้ มีการวางตัวและแต่งกายใช้หลักชอบนะคะ ทำให้เขาชอบก่อนนะคะ เชื่อแล้วก็ช่วยนะคะ มีคุณธรรมจริยธรรมนะคะ ก็คือมีมีการครองตน มีความคิด มีการกระทำ และทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีค่ะ ผลของการวิจัยนะคะ ได้กระบวนการพัฒนาสมรรถนะของผู้บริหารสตรีนะคะ ตรงนี้ผู้บริหารสตรีนะคะจะใช้วงจร พี ดี ซี เอ เป็นกระบวนการในการพัฒนานะคะ ซึ่งการพัฒนาวิสัยทัศน์เพื่อกำหนดทิศทางของสถานศึกษา โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกคนนะคะ ตรงนี้นะเป็นการวางแผนนะคะ ส่วน ตัว ดี นะคะก็คือเป็นการปฏิบัติตามแผนนะคะ ในการปฏิบัติตามแผนนี้ก็คือเน้นการมีส่วนร่วมช่วยกันใช้ทักษะการสื่อสารและจูงใจด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อให้งานนั้นบรรลุเป้าหมายอย่างมีคุณภาพค่ะ แล้วมา มีการตรวจสอบนะคะ ปรับปรุงแก้ไข ผู้บริหารสตรีต้องมีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติโดยคำนึงถึงวิสัยทัศน์พันธกิจเป้าประสงค์ มีแนวทางในการปฏิบัติงานเพื่อผลสัมฤทธิ์ที่เป็นเลิศนะคะ แล้วมีการปรับปรุงแก้ไขนะคะที่เป็นตัวเอง เพื่อให้ได้งานนั้นเป็นมาตรฐานนะคะ สรุปผลการวิจัยนะคะ องค์ประกอบที่ได้มาก็คือองค์ประกอบของสมรรถนะผู้บริหารสตรีทั้งสี่ด้านนะคะ คือมีวิสัยทัศน์มุ่งผลสัมฤทธิ์สื่อสารและจูงใจ แล้วก็มีคุณธรรมจริยธรรมนะคะ การศึกษากระบวนการพัฒนาสมรรถนะผู้บริหารสตรีตรงนี้นะคะ ผู้บริหารสตรีต้องมีทั้งภูมิรู้ภูมิธรรมและภูมิฐานนะคะ ในการดำเนินงานในการปฏิบัติตนนะคะ วางตนเป็นแบบอย่างที่ดีค่ะ ในการนี้นะคะ การพัฒนาสมรรถนะผู้บริหารสตรีจะทำให้ผู้บริหารสตรีมีศักยภาพในการพัฒนาสถานศึกษาเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ที่เป็นเลิศ และตัดข้อจำกัดของความเชื่อของความเชื่อในเรื่องเพศออกไปอย่างแท้จริงค่ะ ข้อเสนอแนะในการ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เสนอแนะนะคะนิดนึงค่ะ ข้อเสนอแนะในการทำวิจัยนะคะผู้บริหารสตรีควรได้รับการอบรมพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อประสิทธิภาพในการทำงานนะคะเพื่อพัฒนาอาจจะมีการทำคู่มือเพื่อพัฒนาตนเองนะคะแล้วก็ควรมีแนวทางส่งเสริมให้สตรีได้มีโอกาสได้พัฒนาการบริหารนะคะเพื่อสร้างความเท่าเทียม ตามสิทธิและเสรีภาพให้เท่ากับผู้ชายด้วยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณค่ะ